ก็วันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเล่นเซตนี้นะครับขึ้น 100 ดาวด้วย Allain กันนะครับซึ่งเซตนี้เนี่ยผมเอามาจาก Top Serve นะเพราะว่าผมเห็น Top Serve ส่วนใหญ่เนี่ยเล่นเซตนี้กันเกือบทุกคนเลยนะครับ
ยูเมเตตา
อีกกี้โคตรน่ารำคาญเลยที่แม่งเล่นอะ
โตตา ตาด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 า ดาดา
ว่าตายกันได้มีคนโดนซูมเจ็บมากนะ แต่พี่น่าไหวมั้งไม่เป็นไร
ไหวจริงเหรอวะ
ฆ่ามันให้ตายตรงนั้นอะตัว
เฮ้ย เฮ้ย คิริโตะคุง โอ้แม่วะ คุโรซากิอิจิโกะนะ
นี่ยืนนานจริง
เฮ้ย ยัง
ก่อนจะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายเติมได้ที่เว็บและไลน์ @golden เติมเกมมีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปหากคุณยังไม่มีร้านเติมเกมประจำที่ทั้งถูกเติมไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นบริการทุกระดับความประทับใจต้อง Golden เติมเกมเท่านั้นนะครับอย่าลืมนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARASTi Channel เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้กับเจ้า Allain หรือเจ้าคริโตคุงเช่นเคยเนาะ ก็วันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเล่นเซตนี้นะครับขึ้น 100 ดาวด้วย Allain กันนะครับก็เซตก็ไอเทมประมาณนี้เลยนะครับผมจะออกตามนี้เป๊ะนะส่วน rune ก็จะเป็น rune คี16เจาะเวทปกติเลยนะครับแต่ว่าจะไม่ได้เล่นสายคีนะซึ่งเซตนี้เนี่ยผมเอามาจาก Top Serve นะเพราะว่าผมเห็น Top Serve ส่วนใหญ่เนี่ยเล่นเซตนี้กันเกือบทุกคนเลยนะครับนี่1คนนะครับ2คน3คน4คนนะครับ5คนนะครับโอ้โห6นะตีไปประมาณ6คนนะครับ Top Serve 10 คนใช้เซตนี้ไปแล้ว6คนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเซตนี้เนี่ยจะทำให้ผมขึ้น100ดาวด้วย Allain ได้ไหมนะครับก็ rune อย่างที่บอกคี16นะครับพลังแฝงตามนี้และไอเทมตามนี้เลยนะครับแต่ว่า spell เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตามเกมเนาะถ้าเจอตัวละครที่ผมคิดว่าผมเอื้อมถึงยากเนี่ยผมเอาตันพื้นไปนะครับแต่ว่าถ้าเจอตัวละครที่ปกติทั่วไปผมจะเอา execute ไปเหมือนเขานะครับก็ผมไม่แน่ใจว่าจะเจอ draft แบบไหนนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมเนื้อหาในคลิปกันเลยแล้วกันนะครับผม let's go เฮ้ยมันหัวร้อน
ไหวปะวะ
มาชาหัวร้อน มันไปเล่นคลิปก่อน ไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้เธอไป
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
โอ้โหอีกแล้วเหรอ โอ้โหแม่งเล่นเหมือนทีมเมื่อกี้เลยว่ะ
เฮ้ยเฮียเราจะคือ ผมเหนื่อยหน่อยนะเกมเนี้ยผมบอกเลยไอ้คู่เมดคู่แครี่อ่ะ
ใช่
ต้องรอของวะรอของนิดนึง
มาจ้าอยู่นี่
ไหวแล้ว ตอนนี้ขอเช็คก่อนว่าจบไหม จบบน
ต่อยนะว่าละ
ห่วย
ตายปะนี่
ไม่ตายมันฟิก ตายปะเนี่ย
ไม่ตาย ไม่แต่มันจะชก
ให้มาชกแน่เอ้ยสวย
จริงน้องพี่แมนกิลเดอร์เฮ้ยตื่นตื่นดื้อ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 ไอ้เหี้ย
ยิงกูโดนเมื่อไหร่เหี้ย แม่งข้างล่างนึกว่าสงครามโลกไอ้เหี้ยอะไรเขาไม่รู้เต็มไปหมดเลย
โอ้ยกี้ตีแล้วด้วยอ่ะไอ้เหี้ย
เออ กูไปแล้วกูไปอยู่แล้วเด้อพี่
เอาเลย
ตีเลยมังกร
นี่ขนาดแม่งเป็นมาจ้านะ แม่งยังมาเติมกูขนาดนี้ มาจ้าน่าจะโซโล่ดังนะ
ถ้าโดนลาดบอมหนึ่งซูมหนึ่ง
มาจ้าไม่ได้โซโล่ดัง
โอเค
เล่นไหมไม่เล่นใช่ไหม
ไม่เล่นไม่เล่น แต่ถ้าอยากเล่นก็เล่นแต่ผมไม่มีอะไร
โอ้โหไอ้เหี้ยกูตายละ เฮ้ยโอ้โห
ไม่มีตั้ม
เชี่ยแต่แม่งสวยสัตว์กูบอกแค่นั้นแหละ
ชิบหายแล้วกูตายฟรี กูทำอะไรวะเนี่ย ฆ่าแม่งเลยเหี้ยรำคาญ
พระเจ้าไป
ไอ้นิด
มันพี่ไปพี่ตัวพี่ตายด้วยแน่นอนอ่ะไอ้เหี้ย
ไปเลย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 ไปกูตายเลย ยังไม่เสียเลย
ไม่น้องอย่าไป เนี่ยมันจะตายกันหมดเว้ยเนี่ย โอ้เอลสูยังมา
ใช่เหรอเออเฮียสุมาติ มาเลยด้านบนด้านบน
ถึงบอกไงว่าไปมันก็ไม่ได้ตัวเราทีมไฟโคตรขี้กากอะพูดตรงๆเลย
ใช่
มันไม่มีแบบตัวแบบ โอ้ อยากกดยอมเลยว่ะ พลิกจับ โอ้ แต่กูก็ไม่อยากเล่น Allain แล้วไอ้เนี่ยพอเป็นอย่างเงี้ย ไปในการเล่น Allain ของผมมันก็หมดไป ยูเมเต
อีกกี้โคตรน่ารำคาญเลยเฮียแม่งเล่นอะ
โตตา ตาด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 า ดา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  ดา
ไม่กูไหวนะเว้ย
พี่แต่พี่ไม่โอ้โห เอลสูมาอีกแล้ว เอลสูอยู่นะไม่น้อง
โอ้อีกี้ฟิก
เอลสูยังซูมอยู่ เอจีเอลสูคุ้มเลสน้อง น่าจะดันไปแล้วหาตังค์ไป โอ้โหแล้วมาจ้ารองเท้าก็ ตัวเดียวพอไหว แต่มันไม่มีทางตัวเดียวแน่นอนกูมั่นใจ
เฮ้ยผมเชื่อมคุณคุณเดินหนีผมไม่เชื่อมแล้วนะ
วันหนึ่ง จะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
โอ้ไอ้เหี้ยเอนโซอยู่นี่กูตาย โอ้มันตัดคิวแล้วว่ะพี่ไอ้เหี้ย
อยู่เมเตตาเลยเหรอ
อืมรู้เล่นไงวะเกมนี้
โอ้
โจมตี อิกกี้
ต้องปัดปั๊มนอกแล้วว่ะ
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
จะเจ็บมาจะเจ็บ
มันตียัง
ยัง
เดี๋ยวจะมีตัวมาเออตรงนั้นแหละ ใช่
สู้กับมันยากเว้ยเพราะว่า พอพี่ตัดสินใจที่จะสู้กับมันใช่ปะเพื่อนมันก็จะมา แต่ทีมเรามันตามไม่ทันอยู่แล้วอะ
ถูกส่งออกไปแล้ว
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
เห็นเอนโซใช่ไหม
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอย
ไม่ไหวนะเว้ยถ้าไฟแบบไม่มีมาจ้าพี่โอ้โหเจพีจะหลับ
เอาไง
ต้องถอยก่อน
อ๋อมันเอากูละ
โอ้โห
โอเคกูตายละ
น่าได้เอลโซอยู่
สวยได้สุดแล้วก็ออกเลยอ้วน ซ้ายมีมาจ้า
ออกไม่ได้วะ
หนีไปก็ไม่พ้น
หลับตาลงฉันก็เห็นแต่เธอ
สู้มัน
ลงละเมอฉันก็เห็นแต่ใคร ฉันไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นเช่นนี้
เพลงอะไรวะที่กู
ไม่รู้แต่งสด
อ๋อแต่งสดที่โคตรโหด
เฮ้ยอย่าอันแน่แล้วพี่รอด บอกแล้วมึงตัวเดียวกูไม่กลัวหรอกน้องมาจ้า
ไม่ไร้ต้นกำเนิด
เฮ้ยกี้โคตรน่ารำคาญเลย
ดื้อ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 เห็นปะได้หมดมาเหอะ มันไม่ไหวกับพี่จริง
เออ
เฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งตายกันเฮ้ย
ตาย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 
อยู่ไม่ได้เนี่ย เนี่ย ใจเย็นๆเพจิมันก็รวยอยู่
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อีกโนฟิกอีกโนฟิก
4 5 วิ เดี๋ยวโดด
สูก็โนฟิกสูก็โนฟิก
ไม่ต้องหาเล่นนะเว้ย เล่นให้ก่อน
สูฟิกเฮ้ย
แล้วก็ได้
พี่หาคิวพี่หาคิวพี่หาคิว คิวหลับคิวหลับ
สวย
สวยสวยสวย
มังกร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 
อยู่ไม่ได้
ข้างล่างแบ่งคนไปคนนึง
ไอ้เฟฟิกเอามังกรน้อง เดี๋ยวพี่ไปช่วยตี แกเว็บบนก่อนโอเค ไหวไหวไหวเกมเนี้ย
ความตายเป็นยังไง
<coughs>
ไปกันฮะ
เฮ้ยมันเสียฟรีหมดแล้ว ชิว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  โอ้โห มาจ้ามาจ้าวะ นึกว่าถุงขนม
ทำให้ไปเลย
เวอร์
เพื่อนแก้ให้แล้วเพื่อนแก้ให้แล้ว
ถุงขนมมาจ้ามาจ้า
เฮ้ยมาจ้ามันจะเล่นต่อนะเว้ยลองด้วย
เราแม่ง
มันไม่รู้จะโดดใครนะเฮ้ยไปนู่นละ มาจ้าเตะมาจ้าเตะมาจ้าตาย จ้าตายจ้าตาย
สวยครับผม สวยครับผมสโลว์ได้ครับ
วาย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 
ยกครับผมสวยครับผม
สวย
สามัคคีคือพลัง ไหวไหวไหว มาจ้ามันชอบแยกไงพอมันแยกคอมมันก็โดนโถมกันแล้วนะ <laughs> สวยสวยสวย
จะรับให้
อึ๊ก
เอา
ไม่เป็นไรพี่มีสร้อยเขียว
มันจะบอมบนมันจะบอมบนระวังด้วย
เอื้อคีบหมดจ้าเฮ้ยคีบใหม่กำลังเข้ารอแป๊บ
กันป้อมเดียว
สวย สวย สวิตช์กลางสวิตช์กลางใจเย็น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 น้องเล่นแบบมีคุณภาพ
กลาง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 
สวยสวย object object เฮียเล่นแบบ Pro League จัดอะ
What the fuck โปลี มาจ้ามันจะไปเคลียร์บนบีบมาดิ
บีบบีบบีบเล่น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  ไม่มีเธอ อย่างเดียวได้ ว่าเว อยู่คนเดียว
ไอ้สูอันติแล้วเหลือฟิก
อยู่ลำพัง
ไอ้กิลเดอร์ฟิกละ
ว้าเว
ไหวปะกับเอนโซอะมาอยู่นะ
ไหวครับไหวทุกตัวครับ ไม่มีเธออย่างเดียวได้ ว้าเว ไหวหมดครับไหวหมดครับ แต่จีมันคงไม่โดนหันกลับมาตายนะระวังด้วยทิ้งระยะดีๆ
มาอันติแล้ว
โอเคครับ เว้ย
ฮายาเตะ เลือดไม่พร้อม
อยู่ไม่ได้นะ
ป้องกัน
ดาดู
กิลเดอร์เมนติ
ดาดาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถอย
ตีกลางมาเลย
โหเพจิไม่แทงไอ้เชี่ยแทงคีปไม่ได้ด้วยโอเคไม่เป็นไร เลือดแม่งก็โคม่าไอ้เหี้ยกูจะไปบอกว่าเพจิไม่แทงคีปก็ไม่ได้อีกเลือดแม่งแบบตี้ดื้อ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 ไอ้เหี้ยอุลตร้าแมนจะตายอ่ะ
มันเกิดแล้วนะ
ไอไปโซนล่างเลยก็ได้นะเดี๋ยวเคลียร์บอลส่งอีกรอบ โซนล่างเลยเพจิน้อง เองคือความหวังของมวลมนุษยชาติ ถ้าเองตายมันเอาแน่
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
เฮ้ย เล่นปะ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  คุโซมานิยานะ ดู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 ดี ดีดี ดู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 เฮ้ยข้างหลังโดน
เอนโซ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 
ไม่เป็นไรมีเพจิอยู่ไหวอยู่สวย สวยครับสวยครับ อะไรครับอะไรครับ
เฮ้ยจะฮิวจะฮิวจะฮิวโอ้ข่วยเฮีย
โอเค ฮิวใครวะ
ช่างแม่งอะ ฮิวเซฟิต
อ๋อ โอ้พี่มีสร้อยเขียวเล่นกับเพื่อนไปเลย ดื้อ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 
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์
กลัวดิกลัวดิ
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
เอ้ย dark นะ dark นะ dark นะ ค่อยๆเล่นเล่นแบบรัดกุมกันนิดนึงเล่นแบบรัดกุมกันนิดนึง โอเคโอเค ปั๊ม เดี๋ยวพี่จะไม่ให้ปล่อยมันไปจากตรงนี้ครับ ดิต่อยดิ ปั๊บเนี่ยเด็กน้อยน้องเอาดิ
เล่นเลย โอเคไม่ต้องละมันจะเล่น
เซตกลางก่อนเฮ้ย set wave ด้วยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็น wave ไม่ไหลเดี๋ยวแม่งไม่เอ็นอีก
เดี๋ยวไปเทปเปิลให้
ไม่ได้ต้องแล้วปะมัน wave มันไหลละ
อยากได้แดง
ไหวเหรอไหวเหรอเฮ้ยไหวเหรอเฮ้ย ตายจะเว้ยเฮ้ย เฮ้ย แข็งแข็งไม่กดอันตีแข็ง แข็งโป๊ก ไปพี่จีลอง
เย็นนะเว้ยบอกเขานะ
ตัวตีป้อมตายแล้วอะ ทำไงดี เราได้3ทางแล้วอะครับ จะจบเหรอ
ไม่ แค่ดูเฉย เอาเราไม่เดินหาไอ้กี้ต่ออ่ะไอ้กี้ไปไหนอ่ะ
มาไปแล้ว
มาคิกซี่
ตอนแรกเห็นไล่ก็เลยไม่ได้ไป
ไม่เดินหาน้องไอ้กี้ต่อถ้าได้ไอ้กี้จะดีมากไอ้กี้มาสับของยับเลยนะน่าจะฆ่ามันก่อน หรือว่าโกมันสวน
สวนผัก
สวนครัวผัก แต่ของพอๆกันได้หว่า
ใช่ใช่ใช่
รู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
เฮ้ยมุมแบบนี้ อยู่ไม่ได้นะ เฮ้ยเล่นนะ
ดื้อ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 
ดื้อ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 
รับให้อยู่ มีเกี่ยวเม็ด
สโล
เม็ดหลับ
ทางแม่งไอ้เหี้ย เฮ้ยยุบ แน่สองทีเดียวอันติ เฮ้ยยุบ
ว่าตายกันได้มีคนโดนซูมเจ็บมากนะ แต่พี่น่าไหวมั้งไม่เป็นไร
ไหวจริงเหรอวะ
ฆ่ามันให้ตายตัวนั้นอะตัว
ครับ เฮ้ยเฮ้ยพี่ยังไม่ตาย
เนี่ยไหวจริงวะ
เฮ้ย
กูลิงให้กูลิงให้
เฮ้ย คิริโตะคุง โอ้ไม่วะ คุโรซากิอิจิโกะ
นี่ยืนนานจริงเนี่ย
เฮ้ย ยัง เฮ้ย อย่าไปเตะ อย่าเพิ่งจบ อย่าใส่
ฆ่ายัง
เฮ้ย อยู่ยังไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยมึงก็ตายสิเออไม่
อุตส่าห์ไม่ตีป้อมให้
เออดีแล้วดีแล้วดีแล้วไอ้มันรับรู้ถึงความสิ้นหวัง
ให้ฆ่าก่อน
แต่เกมนี้ดีที่เวทีแม่ง ไอเอาป้อมต้นเกมให้ ถือว่าไม่หลุดถือว่าไม่หลุด
มันจริงๆมันควรเอาได้ไอ้แค่ข้างล่างแม่งสี่ตัวสามตัวทุกรอบ
ดีละดีละ ดีดีดี
ไม่ตีก็โดน แค่นั้นแหละไม่ตีอ่ะ
100 ดาวแล้วครับทุกคน
เย่ ดีใจจังเลย
ไปครับ เวจีอยู่ในใจพี่เสมอน้อง